เสียงเครื่องดีเซลคอมมอนเรล 4 สูบเทอร์โบ 250 แรงม้ากระหึ่มก้องลานทดสอบค่ายกาวิละในเช้าปลายฤดูฝนเมื่อรถถังเบา FV101 Scorpion รุ่นอัปเกรด 2025 หมายเลข S114 พุ่งออกจากอุโมงค์จำลองควันด้วยจังหวะเร่ง0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 6.9 วินาทีไอเสียบางสีขาวระเหยในอากาศเย็นจัดขับเน้นลายพราง Arctic Jungle ที่เพิ่งออกแบบใหม่ให้สะท้อนแสงอินฟราเรดต่ำสุด รถเก่าหนักไม่ถึง 9 ตันคันนี้เคยถูกปลดเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ แต่วันนี้มันกลับมาดูสง่างามราวยานอนาคตภายใต้โครงการ Scorpion Recode 5.0 ซึ่งสร้างกระแสในโลกออนไลน์ด้วยแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมงป่อง Recode ทะลุ 1 ล้านวิวในคืนเปิดตัว กองทัพบกไทยใช้สกอร์เปียนมาตั้งแต่ปี 2520 เพื่อภารกิจลาดตระเวนเร็วบนภูมิประเทศภูเขาและชายแดนตะวันตก จุดเด่นคือโครงสร้างอลูมิเนียมห่อหนาเพียง 12.7 มิลลิเมตรและช่วงล่าง torsion bar ที่ยืดหยุ่น แต่ข้อจำกัดเดิมคือเครื่องยนต์เบนซินจากัวที่กินน้ำมันหนักและร้อนเร็วบวกกับระบบเล็งอนาล็อกที่ไม่สอดคล้องยุทธวิธีดิจิทัล ยุทธศาสตร์ RTA 5.0 จึงอนุมัติชุดอัปเกรดเต็มระบบเพื่อต่ออายุอีก 15 ปีโดยใช้ชิ้นส่วนผลิตในไทยเกิน 85% วิศวกรสถาบันเทคโนโลยีกลาโหมถอดเครื่องจากกัวแล้วลงคัมมิง B 4.5 ดีเซลเทอร์โบ 250 แรงม้าจับคู่เกียร์อัตโนมัติอลิสัน 2500 SP พร้อมระบบ Central Tire Inflation แม้ล้อยางวิ่งลดแรงดันเหลือ 220 กิโลปาสกาลได้ในโหมดโคลนช่วยให้รถคงความเร็ว 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนดินแดงเปียกโดยรักษาศูนย์ปืน แม้จะเพิ่มน้ำหนักรวมเป็น 8.6 ตัน แต่อัตราเร่งดีกว่ารุ่นเดิมถึง 30%ในการทดสอบบนทางดำเชียงใหม่ลำปางรถพุ่งได้สูงสุด 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะที่เซ็นเซอร์ Mecha Eye รายงานอุณหภูมิหัวลูกสูบไม่เกิน 540 องศาเซลเซียส ตลอดระยะทาง 120 กิโลเมตร อาวุธหลักยังคงปืนใหญ่ L23A1 ขนาด 76 มิลลิเมตร แต่กระบอกถูกชุบผิวเซรามิกใหม่ลดการคดงอเมื่ออุณหภูมิแกว่งติดปลอก muzzle brake แบบ port รัศมีหลายชั้นเพื่อลดแรงถีบ 30%กระสุนหลักมี APF SDST หัวทังสเตนและ HES HPFF ตั้งเวลาระเบิดเหนือเป้ากล้องเล็ง Thermosight Gen 3 1280 x 1024 พิกเซลเชื่อมคอมพิวเตอร์ยิง Hanuman Mini พัฒนาโดยนิสิตมหิดลใช้ GPU ระดับ Edge ประมวลผลภาพ และคำนวณบอลลิสติกภายใน 0.8 วินาทีในการยิงทดสอบลับที่เขาใหญ่เที่ยง กระสุน APF SDST เจาะแผ่นเหล็ก 40 มิลลิเมตร ที่ระยะ 1,500 เมตร ได้ 4 นัดติดขณะรถเคลื่อน 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะตัวรถบางและเบาทีมพัฒนาเลือกเสริมโมดูลคอมโพสิตการุด้าไลท์บริเวณหน้ารถและวงแหวนป้อมช่วยต้านกระสุน 14.5 มิลลิเมตร ได้เต็มดอกเพิ่มน้ำหนักเพียง 180 กิโลกรัม ส่วนท้ายรถติดตะแกรงกัน RPG-7 และเพิ่มระบบสลักด่วนสามารถปลดออกเมื่อเคลื่อนทางไกลเพื่อประหยัดเชื้อเพลิง ภายในห้องลูกเรือเบาะสปริงเดิมถูกแทนด้วยเบาะเจลดูดแรงช็อคเจล ปรับ 6 ทิศทางแผงควบคุมน้ำหนักเบา CNC อลูมิเนียมฝังจอสัมผัส 8 นิ้วแสดงสถานะเครื่องยนต์เส้นทาง GPS และเตือนซ่อมบำรุงล่วงหน้า Scorpion Recode โดดเด่นเรื่องเครือข่ายเสาวิทยุไฟเบอร์หลังคาสูง 1 เมตร ส่งสัญญาณ LoRa Mesh กับ 5G SA ให้ยานกู้ภัยและโดรน Scout B แลกเปลี่ยนตำแหน่งแบบเรียลไทม์ ซอฟต์แวร์ StingerNet สร้างภาพสนาม AR ขึ้นบนจอ HUD ของผู้บังคับการเมื่อลากสัญลักษณ์เป้าลงบนแผนที่ เป้ามาจะหมุนตามและกดลั่นได้ภายใน 5 วินาที ถ้าโดรนยืนยันเป้าอีกครั้งกรอบจะเปลี่ยนเป็นสีทอง แจ้งว่าพร้อมยิงจรวดทาวา SR ที่ติดแท่น RWS 12.7 มิลลิเมตร ข้างป้อมได้ในทันที รถต้นแบบยังทดสอบภารกิจช่วยเหลือประชาชน ห้องท้ายติด generator 5 กิโลวัตต์จ่ายไฟเครื่องสูบน้ำและไฟส่องสว่างในเหตุอุทกภัย ทดลองจริงที่อุบลราชธานีเดือนกันยายน รถสกอร์เปียน 3 คันวิ่งบนน้ำสูง 1.1 เมตร ลากเรือท้องแบนบรรทุกถุงยังชีพ 6 ตันเข้าวัดกลางน้ำใน 40 นาที ระบบกรองอากาศ NBC Mode Odor Control ลดกลิ่นน้ำเน่าได้ดีจนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขยืนยันว่าลูกเรือไม่ต้องสวมหน้ากากกันกลิ่นตลอดภารกิจ ค่าอัปเกรดเต็มระบบ 1 คันอยู่ที่ 1.6 ล้านดอลลาร์รวมเครื่องยนต์ใหม่กล้อง Gen 3 และระบบ Stinger Net ถูกกว่าการจัดซื้อ Light Tank Amphibious รุ่นนำเข้ากว่า 65%อีกทั้ง 90%ของเงินลงทุนไหลกลับโรงงานไทย ตั้งแต่หล่อเพลาล้อกำแพงแสน ผลิตบอร์ด PCB อุตสาหกรรมสมุทรปราการ ไปจนถึงทีมซอฟต์แวร์เชียงใหม่ที่ดูแล AI ยิงนักศึกษาฝึกงานกว่า 150 คนได้ทำงานจริงทำให้มหาวิทยาลัยใช้ต่อยอดโครงงานปัญญาประดิษฐ์และระบบควบคุมยานไร้คน ตัวเลข MTBF หลังอัปเกรดพุ่งจาก 300 เป็น 620 ชั่วโมง เซ็นเซอร์แรงสั่นแจ้งเตือนสายพานหลวมล่วงหน้า 40 กิโลเมตรช่วยลด downtime ระหว่างฝึก ขณะเดียวกันสำรองอะไหล่หลักผลิตในนครราชสีมาจึงตัดวงจรรอนำเข้าเหลือไม่เกิน 20 วันโครงการ Scorpion Recode 5.0 ยังตั้งเป้าปิดสายอัปเกรด 40 คันภายใน 2569 และจะเพิ่มเวอร์ชัน Command Link ติดเสาเรดาร์ G-band เล็กเพื่อควบคุมฝูง UAV สำรวจชายแดน เย็นวันทดสอบสุดท้ายพระอาทิตย์คล้อยต่ำ อาบแสงทองให้กรอบอลูมิเนียมหกเหลี่ยมของแมงป่องน้อย พลบังคับการเปิด hatch คออกพ้นป้อม ยกนิ้วให้กลุ่มสื่อก่อนพูดว่า จากรถถังน้ำหนักเบายุคสงครามเย็น วันนี้เราทำให้มันกลายเป็นโนดดิจิทัลบนสนามรบเครือข่าย ประโยคนั้นสรุปภารกิจได้ครบถ้วน FV101 Scorpion 2025 ไม่ใช่เพียงมรดกเหล็กกล้าแต่คือแมงป่องอัจฉริยะที่พร้อมฉกทุกข้อมูลและส่งต่อพลังให้ทหารไทยอยู่เหนือสนามยุทธในศตวรรษดิจิทัลอย่างสง่างาม